น้องต้องสูงเด้อพี่น้องเบอร์สองมันมา สีใส่ให้มึงเนาะ ขึ้นกลางๆไว้เด้อพี่น้องเด้อ เบาเล่าแล้วมันจังหลอดไทยมันบ่หลอด มันไปได้ครึ่งทาง <laughs> นี่เบอร์เบอร์สองขึ้นซ้ำนี่พี่น้อง ตามด้วยเบอร์หนึ่งบาท เบอร์หนึ่งเด้อ นี่คือเบอร์หนึ่ง ใส่หวีได้บันพี่น้องยก เก้าสิบองศาโลด มันอยู่ข้างหลังลูกค้าเบิ่งว่าตรงไหนมันลำออกมาซอยออกพี่น้อง อันนี้บ่ต้องลองเด้อตีนมันน่ะ ยกหล่นพี่น้องยกสูงสูง เพื่อมันสิได้ได้ระดับไงฮะ แค่นี้ละพี่น้อง เอาเป็นช็อตเป็นช็อตนะนะเอาเป็นช็อตเดี๋ยวสิเอาช็อตข้างนี้เห็นเบิ่งเด้อวันนี้เห็นนะ ค่ะสิเอาช็อตข้างนี้ก่อนอื่นทาแป้งเด้อพี่น้องเด้อมันจังลื่นไหลดี อ่า ใส่เบอร์สองคือเก่าพี่น้องเห็นบ่ ขึ้นกลางๆไว้เด้อ
ไปจอบเบิ้ง
ฮะเห็นบ่เห็นบ่คันบ่เห็นบอกเด้อ
ชัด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 
คันบังบอกเลยเด้อจะขยับกล้องให้แน่คันบัง นี่เบอร์สองใส่เด้อพี่น้อง เบอร์สองเบอร์สองแล้วบันใส่เบอร์หนึ่งนะบันพี่น้อง ใส่เบอร์หนึ่งต่อค่ะ ต่อเดือดเบอร์หนึ่งเนาะ บ่บังแม่นบ่
อืมกำลังงามเลย ชัดเจน
เอาเบอร์หนึ่งออกมัน เก็บขอบนี่สักก่อนพี่น้องบ่ต้องใส่หวี ตรงตีนสุดเลยค่ะ ยังไม่ตะเลียนเด้อ โยกบานพี่น้อง เก้าสิบองศาเด้อ ตั้งหวีไว้ อย่าให้ตกหวีบ่มีคำว่าแหว่ง นี่เขามาอยู่ข้างหลังค่ะเบิ่งว่ามันล่ำออกมาบ่คันล่ำเขา เขาสอยออกพี่น้องอย่าให้มันล่ำเด้อ คันเขามายืนหมองนี้หมองไหนหนาเขาออก นี่ใส่หวีเอา ข้างหลังเห็นบ่พี่
บ่
ขยับมา ข้างหลังเด้อบันพี่น้องบ่ต้องใส่ตัวร่อง
อ่า
ใส่หวีโลดค่ะขึ้นตรงเก้าสิบองศา นี่ค่ะ เก้าสิบองศาไปเลย
สวย
กรณีหนึ่งสะบัดพี่น้องบันสะบัดโลด สองมือเด้อ เห็นชัดเจนไหมพี่
ชัดเจนตรงเป๊ะ อย่างคม
อย่างคมเลยเนาะ
อืม
นี่ค่ะทำแบบง่ายๆให้ดูเนาะ ใส่กรรไกรฟันปลาเด้อพี่น้อง ซอยรถค่ะ เพราะมันหนาเนาะเขาใหญ่มันทุยหลายคันทุยหลายมันก็บ่งามมันต้องทุยพอดี แต่ว่าขั้นผมมันหนาเขาก็บ่ต้องไปไปซอยมากเนาะ ค่ะ คือดำหน้าโหลดพี่น้องเป็นเป็นแถวไปโหลด เห็นบ่ แค่นี้
อืมตรงเป๊ะดิเก้าสิบองศา
ฮะ
ได้แนวพอดีอืม
ได้ข้างหน้าบ่ละมึงเนี่ยนะ
ข้างหน้าไม่ได้ไม่ได้
ข้างหน้ามันได้บ่
อ่ะตั้งมุมใหม่
เอามา
อ่ะยืนให้ก็ได้วะอ่ะ
ข้างหน้าเด้อพี่น้อง
อืม
เล่มปลายหน่อยแบบนี้ก็ได้ยกขึ้นมาเนี่ย เอาเกณฑ์ข้างหน้าเป็นตัววัดพี่น้อง
อืมอ่ะซูมใกล้ๆหน่อยอ่า
มันอาจจะมาจ้างให้เป็นมือกล้องนะเนี่ย
เนาะ
เออ เห็นบ่พี่น้อง แคน เดี๋ยวเขามีเบิ้งข้างหน้าก่อนว่าวัดก่อนมันยาวบ่คันยาวเริ่มล่ำเขาตัดตรงเลยเป็นอย่างที่ตัดตรงเพราะเขาตรงยกยกแล้วมันก็สิบ่ตรง เขาสิยกได้บัดยกเพื่อบ่ให้มันตรงเนาะ เบิ่งได้พี่น้องเด้อ
ซูมซูมซูม
เป็นฟันปลาไปโลดค่ะ ฟันปลาเลยพี่น้อง จังหน้าที่เหรอพี่
ตอนนี้เจ็ดนาทีสี่สิบเก้า จะแปดนาทีแล้ว ต้องให้เท่าไหร่สิบนาที
แปด
แต่พี่จบละ
เดี๋ยว stop ไว้ก่อน
สอบนะ
เออ
ช่างกล้อง
เปิดได้วันเปิดได้วัน
โอเคลุย
อันนี้อันนี้เราจะเก็บขอบบนค่ะพี่น้องมึงเด้อถ้ามายืนอยู่อยู่ข้างหลังเพิ่น ว่ามันเลื่อมล่ำออกมาบ่ ค่ะ นี่คือเก็บขอบ นี่เป็นอันว่าเสร็จแล้วได้พี่น้อง ค่ะ stop ก่อนพี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อที่มันเหลี่ยมละเลื่อมล่ำออกเอาออก สอยออกเลยค่ะ เพราะเขาต้องไปมองมองไปถึงกระจกให้มันตรงๆเลยพี่น้อง แค่นี้แหละค่ะโอเค stop ได้พี่ คือเขาต้องสอยออกเนาะอย่าให้มันเป็นขอบว่าไงซะ
อืม อืม
นี่แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่บัดนี่ค่ะมันสิมาทำนองนี้เนาะ นี่เห็นบ่ นี่นี่คือขั้นตอนจบเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ค่ะสวัสดีค่ะ